ได้ยินเพิ่นเว้ากันมื้อวานนี่ครับว่า
เท่าไหร่พ่อ
ว่าบ้านไทบ้านทุ่งงาม
อ่า
ถูกหวยอ่า
เท่าเท่าไหร่
ว่าว่าเจ็ดสิบล้านจักสิแม่นความจริงหรือบ่ความจริงแต่ว่าพ่อก็ลองถามเบิ่งอยู่
โอ
ก็ได้ยินเพิ่น้เว้ากันอยู่
เดี๋ยวพ่อจะไปสืบตัวเลขมาให้
ครับ
แม่นป่พ่อ
ครับเดี๋ยวสิไปถามมึงดอกว่าเพิ่นสิได้มาตัวใด
โอ้เขาถูกเจ็ดสิบล้านเลยเหรอพ่อ
ครับได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
โอ
ถูกหก้โตเลยว่าจั่งซี้
ปาดรางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งหกสิบล้านเจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบล้าน
แต่ว่าได้มาตามเจ๋งๆเลยบอกพ่องวดที่แล้ว
อืม โอ้ยบ่กล้าอันบ่กล้าซื้อหลายงวดว่างหนึ่งน่ะว่าบ่มีเงินพร้อมกับบ่มีแรงก็เลยบ่ซื้อหลายื
อ ม
ไปหาซื้อเลขอันนั้นตัวดังๆเขาก็บ่ได้
เขามาขาย
บัดนี้ก็เลยว่าเลขรถรถหลานหลานมันนั่นวูบมันวูบวังวันที่ยี่สิบสี่น่ะบัดนี้ก็เลยซื้อบ่ได้ก็เลยซื้อเลขรถหลาน
โอ้ครับ
อันอันเลขรถหลานเลขท้ายหกสามสามหก
โอ
อื้
ก็เลยถูกเลย
ก็เลย
ม
หกสาม
ถือก็บ่ถือหลายดอกยายก็ถืออยู่ยายยายก็ถือคนละตัวยายถือเก้าศูนย์โอ้ศูนย์เก้าก็ได้บ่หลายดอกก็ได้พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลากินนี่ล่ะ
อืม ครับ
อืมคันสิเว้าพื้นเลขนั่นมันก็หลายงวดมันก็เข้าอยู่แต่ว่าแฮ่งมันซื้อบ่ได้
เข้าหลายงวดเลยบอกพ่อ
เข้าอยู่แต่ว่าแฮ่งมันไปตรงกับเลขอันของอัน
เลขดังเขา
เลขดังเขา
โอ
มันก็เล้ยหาซื้อบ่ได้ก็เลยบ่สนใจมันหาซื้อยาก
ครับ
ก็เลยบ่ได้บัดงวดนี้มันจั่งใดจั่งเป็นหนีเลขดังเขาเจ้าบุนี่
<laughs>
น่ะ
ก็เลยได้เรียนบ่ครับ
เออก็มื้อคืน
บ่อันเลยเห็นบ่
เมื่อคืนฝันบอกว่า
มื้อคืนฝันฝันว่าฝันว่าผู้ชายมาบอกแต่ว่าเป็นคนดังเด้
อืม อืมครับ
อืม
แต่ก็บ่อยากออกชื่อเพิ่นดอก
ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาแล้วครับพ่อ
ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกสองสองโตเลย
อืม
อ
เมื่อคืนเมียก็
ื ม
ว่าย่ามาบอกก็สองโต
อื
อืม
ม
แม่ก็ย่ามาบอกเหมือนกัน
ไม่ใช่แฟนผมนะ
ครับผม
ว่าแม่แม่มาบอกว่าย่ามาบอกบอกให้ซื้อหวยแฟนฝันว่าย่ามาบอกให้ซื้อเก้าสาม
ค่ะค่ะ
ของของงวดไหนพ่อ
วันนี้แหละเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่
งวด อ๋อเก้าสาม
ใช่แล้วก็
เก้าสาม
อันเจ้าของก็ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกก็เป็นคนดังเด้
อืม
ครับ
คนดังทางไอ้ไอ้ทางอันพวกอันนี้ละให้ว่าเว้าเว้าง่ายๆคือนักร้อง
ครับ
สมัย
อ๋อ นักร้อง
ผมโอ
นั่นแหละ
ค่ะ
้เขามาบอกตัวไหนพ่อ
นั่นแหละ เพิ่นมาบอกว่าแปดสาม
แปดสาม
แปดสาม
แม่น
อื
เมียได้เก้าสามก็ได้แปดสาม
ม
อืม
ก็ซ้ำตัวเดียวกันเนาะขึ้นลงเนาะ
ครับ นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอก เพิ่นบอกแล้วก็หูหูเมียเสด็จขึ้นเลยก็ก็บ่ก็นอนบ่หลับอีก
เก้ากลับหัวบ่ค่ะพ่อ
ก็ บอก
มันเป็นตัวเดิม
เพิ่นแฟนว่าย่าว่าแม่มะแม่แม่
แม่ของพ่อ
อ่า
ที่เสียไปแล้ว
ใช่
มาบอกใช่ไหมครับ
เออ มาบอก
อืม
มาบอก ก็บอกให้ซื้อเก้าสามแต่ตัวเองฝันว่าไอ้นักร้องมาบอก
แปดสาม
แปดสาม
โอ
นี่แหละ
้
เขาบอกแบบไหนพ่อบอกว่าให้ไปซื้อเอาอย่างนี้บอก
เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาถามอายุกันไง
ครับ
เขาถามอายุกัน แล้วก็นักร้องคนหนึ่งก็เดินมาบอกว่า อายุแปดแปดสิบสามปีเขาบอกเงี้ย
อ
อืมก็คุยกัน
ืม
แล้วก็แปดสิบสามปีแล้วก็ไม่พูดอะไรก็เดินกลับไปเลย
ครับ
ส่วน
ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่าหรือไม่ออกก็ไม่รู้
<chuckles> ครับ
แต่มันออกก็ก็ดี
อืม คนดังมาบอกพ่อพ่อ
คนดัง
คนดังมาบอกแต่ดังจนเอ้ยซื้อบ่
โอ้
อืม
ได้เหรอวะ
ดัง
<laughs> ดังแห้ง
ดังแล้วก็มีแดงด้วย
โอ
นักร้องคนนี้
้
อืม
แต่ว่า
นักร้องคนนี้
นักร้องดังนะพ่อเนาะ
นักร้องดังก็เกี่ยวกับแดงแดงนี่แดงดังมากด้วย
ร้องจัง
โอ
บ่แม่นพ่อสีดังน้ำเพิ่นบ่งวดนี้
้
ไม่รู้ เพลงเขาเพลงกุหลาบแดง
เออใช่ครับ
จ้าบัดนี้เนาะ
เจ้าของผลงานเพลงกุหลาบแดงเนี่ยเพิ่นมาบอกนะ
ยายอัน คุณแม่ของแฟนของคุณพ่อนี่เพิ่นบ่อยู่ว่ะจ้า
เพิ่นไปทำงานห้าหกโมงเพิ่นจังมา
โอ้งวดที่แล้วถูกศูนย์เก้า
เพิ่นถือศูนย์เก้าผมถือ
งวดนี้เด้อค่ะเพิ่นได้ตัวใดก็
ผมผมถือหกสาม วันนี้เพิ่นเพิ่นได้มาเก้าสามผมได้มาแปดสาม
เก้าสาม อืมบ่หนีกันเลยเลยเนาะ
ผมได้แปดสามฝันเมื่อคืนนี่เราตื่นขึ้นมาก็เลยแก่ความฝันสู่
ครับ
เพิ่นฟังเพิ่นก็ฝันว่ายามาบอกยามาบอกเพิ่นให้ซื้อเลขเก้าสาม
บอกให้ไปซื้อเอาเร็วพ่อ
แม่น
อยากได้ไปซื้อเอาวันสิบ่พ่อ
เพิ่นบอกจังสิล่ะจังสิแม่น
อยากถือเลขไปซื้อเอาวันสิบ่
แม่นเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่ายามาอืมอันจับหัวเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ซื้อเลขเก้าสาม
เออ อายุเราเท่าใดค่ะอันอายุอันเพิ่น
วัน อายุแม่เก้า
ผู้เพิ่นมาบอกนะ
เก้าสิบสี่ปี
แต่อายุจริงๆเก้าสี่
เก้าสี่
แต่ว่าเพิ่นมาบอกเก้าสาม
เพิ่นบอกเก้าสาม
ไม่ใส่อายุเพิ่นไปนำตัวพ่อเก้าสี่
เก้าสี่เก้าสามเก้าสี่
แม่นใส่อายุไปนำตัว
เก้าสี่
เคยเคยถืออยู่เพราะว่าอันฝันเห็นเพิ่นเคยเลขเคยออกเก้าสี่อยู่เก้าสี่กับเก้าสาม
อืม อื
เคยออก
ม เป็นหกสี่ได้บ่ค่ะ
ก็อาจ
อืม
อาจมันอาจสิหัน
ปีนไว้โลดเนาะ
หัน เออ
ลางเที่ยเพิ่นบ่ให้ตรงๆเด้
แม่นลางเที่ยอาจหัน
คันเลขฝันนี่
แม่นครับ แต่ตัวตรงๆคือเก้าสาม
อืมก็ว่าผีบอกคนคนบอกขึ้นได้พ่อ
ตัว แม่นครับถ้าเราเรียกพอกแปดสามก็สิหาซื้อไว้อยู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
อืม
คือว่านั่นบ้านโพนงามถูกออนไลน์ตั้งว่าเจ็ดสิบล้าน
ป๊า
หืม
ดเจ็ดสิบล้านบ้าน
บ้านโพนงาม
ถูกถูก
เชียงงาม
ถูกอันไหนพ่อ
ครับได้ยินเพิ่นว่าบ้านโพนงามเรานี่แหละใกล้ๆเจ็ดสิบล้าน
โพสต์งามบ่พ่อ อืมเขาถูกเท่าไหร่พ่อ ป๊าด
ดวงเขาดีนะ
อยู่ที่ดวงนะพ่อเนาะ
อืม
สักหน่อยเดี๋ยวเราก็ได้นะพ่อเนาะ
งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดเพิ่นพ่อบ่ยินข่าวเพิ่นบ่เพิ่นคือถูกดวงดีแท้
<laughs> บ่บ่ได้ยินข่าวเงียบเลยแต่แต่อันนี้ก็ได้ได้ยินมื้อวานนี่แหล้วเขาเจ้าเว้ากันโสกัน
ครับ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่รู้จักแต่ว่าได้ยินไทบ้านเพิ่นน่ะโสกันอยู่มื้อวาน
อืม
เขาขายของตลาดนัดมื้อวาน
ครับ
อาจสิแม่นหรืออาจสิบ่แม่นก็ได้เพราะว่าส่วนหลายเขาเว้ากันก็สิสิแม่นอยู่ดอกติผู้ทรงดวงดีขนาดนี้คนดวงเฮงบ้านโพนงาม
คนดวงเฮงนะคะป๊า
อ่าแม่น
ดงวดนี้เพิ่นได้ตัวใดเนาะพ่อไปสืบมาได้เป็นหยัง
จัก บ่ทันได้สืบอยู่ว่าอืม
สืบมาเด้อพ่อเด้อสิมาตามโค้งสุดท้าย
เขาเจ้าสิซื้อตัวใดบ่ได้ไปบ้านศาลานางิ้วโดนแล้วเดะเพราะว่าบ่ได้ไปหา
อ่าให้
อืม
พ่อยกเลขให้เบิ่งเลยค่ะบาทนี้ เดี๋ยวจะมาเอาเลขรับถูกเจ็ดจักล้านก่อนค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือเลขยายฝัน
อื
ครับ
อันนี้คือเลข
ม
พ่อยกหน่อยครับพ่อ
ยกขึ้นอีกแน่พ่อมันบ่เห็น
อันนี้คืออันนี้คือเลขพ่อฝัน
อืม
ฝันว่านักร้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพิ่นมาบอกว่าอายุเพิ่นแปดสิบสามปีแล้วเพิ่นก็ย่างกลับไปเลยเพิ่นบ่บอกหยังเพิ่นบอกส่ำนี้
ครับ พ่ออย่าลืมตามชุดเจ็ดเจ็ดสิบล้านมาให้ด้วยนะพ่อเด้อ
จักเพิ่นสิเพิ่นสิให้เฮาใกล้หรือบ่ให้เฮาไกลบ่ทันได้รู้จักดอก
ว่า
ต้องสืบข่าวซะก่อน
เพิ่นสืบหลาย
อ
แม่น
ืม
นั่นล่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมคุณพ่อโสนะฮะ
เออ นี่ครับ นี่ ครับ
ถูกมากี่งวดแล้วพ่อ
อันมาถูกเบิ่งหนึ่งนี่อันงวดซุมก่อนนั่นก็ซื้อบ่ได้มันก็ออก
อืม
ที่เจ็ดเก้านั่นหาซื้อหาเจ็ดเก้าบ่ได้
อืม
ไปไสเขาก็บ่ขายให้
อืม ครับ
สามตัวยังบ่ขายให้งวดว่างหันง้วดงวดที่มันออกเก้าเจ็ดเก้านะเขาว่าขายให้เลยก็เลยบ่ได้ครับ
โอ มัน มันมันดังหลายนะพ่อเนาะ
ครับผม
งวดนั้นก็งวดนั้นก็เข้า
อืม
งวดที่อันเขาบวกเลขอันมาบวกเบิ่งอันที่ว่ามาบวกเบิ่งอันกับอันนั้นจานไหมแล้วอันนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม
ครับ
ครับ
แล้วมาบวกที่ว่าเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์อีหลี
โอ้
บัดนี้อันบัดนี้บัดนี้มาออกมาออกมาออกเนี่ยอัน เก้า เก้าเจ็ดเก้าเขาก็เอามาบวกกันอีกคือเก้า เก้าเจ็ดเก้าเขามาบวกเก้าบวกเก้าก็เป็นเก้าสองสิบแปดเขาว่ามาแปดล้านเปอร์เซ็นต์บัตรมันมาเข้าแล้วบัด
อืม ลด
บวก หลุดเลย หลุดหลุดบัดนี้ เห็นตาอันนั้นซ่องยูทูบอันทั้งทวงกันทั้งด่ากันแซวซ่า
สามเก้า
ครับผมวันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อโสนะครับผมยังไงแคปหน้าจอไว้นะครับผม
นะคะ ใครที่จะอยากกลับหัว ก็ได้
นะฮะก็คือ
นะคะ ใน
เป็นความฝันนะครับเป็นความฝันเนาะเดี๋ยวพ่อก็จะไปตามชุดที่เขาถูกเจ็ดสิบล้านมาให้นะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ